พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานถวายพระกระยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ พร้อมทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชน และทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้ว ณ วัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง
วันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 18:23 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาศาลาประชาชน ส่งร่วมงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ซึ่งรัฐบาลจีน โดยนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 โดยมีนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ มหาศาลาประชาชนก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2502 เพื่อฉลองวาระครบ 10 ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นสถานที่ที่ผู้นำจีนใช้ในการต้อนรับ จัดประชุมหารือ และเลี้ยงรับรองพระประมุข หัวหน้ารัฐบาล และผู้แทนระดับสูงจากต่างประเทศ เมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนิน หรือเดินทางเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสาวรีย์วีรชนจัตุรัสเทียนอันเหมิน โดยมีนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายเหวินเซียน รองนายกเทศมนตรีกรุงปักกิ่ง พลตรีเหลียงเฟิง รองผู้บัญชาการกองทหารรักษาการกรุงปักกิ่ง รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ประทับยืนหน้าพวงมาลาเพื่อทรงรับการถวายความเคารพจากนายทหารจีนผู้เชิญพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินขึ้นไปยังฐานอนุสาวรีย์วีรชน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงคำนับและประทับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่วีรชน ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระประมุข หัวหน้ารัฐบาล และคณะผู้แทนต่างประเทศระดับสูงที่เสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ อนุสาวรีย์วีรชนเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมิน ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2501 เพื่ออุทิศแด่วีรชนที่สละชีวิตในการต่อสู้เพื่อชาติในหลายเหตุการณ์ที่สำคัญของจีน ด้านหน้าจารึกข้อความภาษาจีนเหรินหมินอิงสงหยงฉุยปู้สิวสลักจากลายมือของนายเหมาเจ๋อตงอดีตประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนและผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความหมายถึงเกียรติยศชั่วนิรันดร์จงมีแด่วีรชน ด้านหลังมีจารึกข้อความสดุดีวีรชนที่สลักจากลายมือของนายโจเอินไหลอดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา 11:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหลิงกวงวัดเก่าแก่ในกรุงปักกิ่งอายุกว่า 1,000 ปีตลอดสองข้างทางมีพุทธศาสนิกชนชาวจีนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จวงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงเพลงจีน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีพระมหาคณาจารย์เหยียนเจ๋ประธานพุทธสมาคมจีนเทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทยพระอาจารย์ฉางจ้างเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงรอรับเสด็จพร้อมด้วยบุคคลสำคัญและพุทธศาสนิกชนชาวจีน ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิหารหยวนทงทรงพระดำเนินเวียนขวาไปทรงสักการะพระพุทธรูปพระศากยมุนีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและดอกไม้ธูปเทียนแพบนโต๊ะหน้าแท่นบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เนื้อโลหะลงรักปิดทองพุทธศิลป์ไทยยุคสุโขทัยซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประทานมาประดิษฐานที่วัดหลิงกวงตั้งแต่ปี 2533 ปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวจีนและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณวัดหลิงกวง ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวิหารชั้นล่างขององค์พระมหาเจดีย์ทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีเพียง2องค์บนโลกมนุษย์องค์ที่1ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้วกลางเมืองแคนดี้สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาและองค์ที่2ประดิษฐานอยู่ณวัดหลิงกวงแห่งนี้ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองและดอกไม้ธูปเทียนแพที่โต๊ะหน้าแท่นบูชาหน้าสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูป3องค์คือพระทีปังกรพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าและพระเมตไตรยพุทธเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุบรรพชิตจีนเจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ประธานพุทธสมาคมจีนถวายพระพุทธรูป พระไภสัชยคุรุไวทูรยประภา แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าอาวาสวัดหลิงกวง ถวายประติมากรรมอเวโลกิเตศวรโพธิสัตว์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทรงพระดำเนินเวียนขวารอบฐานองค์พระมหาเจดีย์ทอดพระเนตรภาพจำหลักไม้ แสดงพุทธประวัติและพระอรหันต์500 พระองค์ โดยเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงนำเสด็จพร้อมถวายคำบรรยาย สำหรับพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวง รัฐบาลไทยเคยอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทย2 ครั้ง เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นการแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ โดยครั้งแรกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 75 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 ประดิษฐานณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และครั้งที่2ประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในโอกาสฉลองครบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567